แม่แก้วจัดให้ตามคำขอเผยเลขเด็ดงูที่เข้าบ้าน หลายบ้านคงเจอปัญหางูเลื้อยเข้าบ้าน รวมถึงแม่แก้วแม่ของพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ซึ่งบังเอิญเจองูอยู่ข้างบ้านขณะทำความสะอาดบ้าน ซึ่งแม่แก้วก็ได้โพสต์บอกไว้ว่าตอนนั้นณเดชน์ก็ไม่อยู่บ้าน และได้แจ้งยามหมู่บ้านให้มาจับ ซึ่งแม่แก้วโพสต์คลิปตอนจับงูลงโซเชียล ทำเอาคนดูลุ้นไปด้วยเลย พร้อมกับแคปชั่นว่า ทำความสะอาดบ้านตามซอกหลืบก็เจอสิ่งนี้ สวัสดีวันจันทร์ Good morning Monday ค่ะ #แจ้งยามไป 20 นาที แล้วยังไม่มาทำไงดี ลูกก็ไปทำงาน ช่วงหน้าฝนหนีมาหลบ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด #งูหลามยามบอก แล้วหลังจากที่แม่แก้วโพสต์คลิป ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ขอบ้านเลขที่ ซึ่งแม่แก้วก็จัดให้ตามคำขอว่าบ้านเลขที่นั้นคือ 100/283 นั่นเอง